เขาจับอันนี้อยู่ โอ้โห ซับ อันเก่าเนี่ยรูมันจะใหญ่เวลากดช่วงแรกเนี่ยมันจะทำให้ติดกดยากแต่อันใหม่เนี่ยเห็นไหมมันไม่เข้ามันก็จะกดง่ายคู่ลงอันใหม่นี่จะเสมอ แล้วมันทำให้กดยากแต่อาจารย์ดวนใหม่นี่อ่ะมันก็จะทำให้กดง่ายในช่วงแรก เป็นน้ำมันมันปนกับน้ำเนี่ยไม่ดีอุปกรณ์ภายในที่เป็นเหล็กพวกเนี้ยมันจะเกิดสนิมน้ำมันเก่ามีน้ำ ไปปลานี่
มือช่าง
โอ้
โอ้วันนี้นี่
ถ่ายน้ำมันเกียร์ วันที่
ผมมี
สวย
ว่าน้ำจะเข้า
ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ ผ่าน ไม่เข้าหรอกเสียงเนี่ยจะเข้า